ไม่ได้อะไรหรอก
ดีอะพี่
มันรกแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไร นี่จะข้ามได้แล้วเนี่ย
พี่ชี้หน่อยตรงไหนเนี่ยนะน้ำเนี่ยนะ
ครับ
ก็ที่ว่าไหลออกมาจากหมู่บ้านเหรอพี่
โน่นตรงมันอยู่ตรงนู้นนะพี่ลองไปดูตรงนู้นที่มันไหลเยอะ อันนี้มันจะไม่เท่าไหร่ต้องมาทางนี้พี่ทางนี้มัน ทีแรกพักไอ้นี่ไอ้ก้าวไกลเขามาดูอยู่เรื่อยเลย
เขาว่าไงพี่แก้ได้ไหม
ทำอะไรไม่ได้ เขาพูดอะไรไม่ได้เพราะให้เราเขียนคำร้อง
แตกไหมพี่หรือว่ายังไงหรือว่าเขา
เขาว่ามันมาท่อเขาอุดแล้วมันมาใต้หมู่มันมาก็เนี่ยดินทางเขาทั้งนั้นเนี่ยที่ไหลลงมา
หลายที่เลยใช่ไหม อืม
ไม่เคยมีนักข่าวมา
ตรงแถวไซน้อย เป็นยังไงพี่ตอนนั้น
มันก็ พอหว่างข้าวแล้วไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
ข้าวไม่ขึ้นเลยอืม
มันเหมือนจะตายไปเองอ่ะ
ครับอ๋อมันตายไปเองเลยใช่ไหมพี่
มันขึ้นแต่ข้าวดีดเนี่ยข้าวดีไม่ค่อยขึ้นหรอก
อ๋อแล้วเรามารู้ได้ยังไงพี่ไปเดินดูหรือว่า
ก็ดูพอมันชายมันจะตายหมด
อ๋อริมติดกับริมกำแพงมันก็จะตายหมดใช่ไหมพี่อ๋อครับ
ที่เลยน้ำเน่าเนี่ย นะ ตามแอ่งๆมันตายเพราะน้ำมันเน่าขังตลอด
อืมแล้วอย่างที่พี่บอกว่าขายข้าวได้ห้าเกวียน
ครับ
หลังๆมาเนี่ยห้าเกวียนคือมันได้กำไรไหมพี่หรือว่ามันได้ทุนต่อทุนไปเรื่อยๆ
ก็ทุนต่อทุนไปอย่างนี้นะทำนาไม่ได้รวยหรอก
อืมเหมือน อืม ครับแล้วยิ่งมาเจออย่างนี้ยิ่งกระทบหนักเลยพี่มัน
มันต้องมาวิทน้ำทุกวันไง3 ปีแล้วครับ
ครับ
ถ้าตกเยอะมันก็จะไหลเข้านา แล้วมันก็จะทำให้ข้าวที่มันนั่นมันตาย
อืม อืมอืมครับ
แล้ว นี่หมู่บ้านเขาบอกเขาแก้ไขแล้วตอนนี้มันก็เริ่มไหลแล้วพี่
ไหลอีกแล้ว
ครับ
อืมมันเป็นน้ำ
เป็นน้ำสบู่
อะไรพี่ น้ำสบู่น้ำแฟบน้ำเสียอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำเสียงฮะ
อืม
ก็ปลาจนไม่มีแล้วมันตายหมดแล้ว
ครับแต่ก่อนมันเป็นน้ำใสๆเลยใช่ไหมพี่อ๋อ
นี่เป็นน้ำใสเป็นน้ำใสอย่างนี้นะ
คือตรงเนี้ยถ้าน้ำตรงเนี้ยมันเข้านาคือมันข้าวมันจะตายอะพี่
ครับข้าวมันตาย
อ๋อ ตอนนี้แล้วพี่แก้ไขยังไงอะ
ก็ไม่รู้จะแก้ไขไงครับก็ต้องปล่อยไปตาม
อืม แล้วอันนี้คือพี่ก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเลย
ปล่อยอย่างนี้แล้วก็ไปสูบเอาออก
สูบเอาน้ำเสียออกไปทิ้งที่ข้างนอก
ที่ใช้ที่คลองครับ
ฝั่งโน้นนะอ๋อเห็นว่าพี่เอาดินต้องมาเอาดินมาอุด
ครับ อุดตามช่องนี้ไม่ให้มันเข้านาน
ไม่ให้น้ำมันเข้านาอ๋อ
ครับ
ได้มีการร้องไปทางเจ้าหน้าที่บ้างยังพี่
ก็ร้องเทศบาลเขาก็มาดู ถ้ามาดูบางทีก็หยุดไปพักหนึ่งแล้วมันก็ไหลอีก
อืม
บางทีก็หยุดไป3 เดือน2 เดือน6 เดือนเงี้ยแล้วมันก็ไหลเหมือนเดิม
ครับ อืมครับ
ครับ
เห็นว่ายิ่งตอนฝนตกยิ่งหนักเลย
ยิ่งตกยิ่งหนักเลยครับ
ครับมันรั่วกี่จุดพี่ตอนฝนตก
4-5 จุดนะครับ
4-5จุด
จุดใหญ่ๆที่มันไหลเต็มที่อ่ะ
อืมครับเคยได้คุยกับทางหมู่บ้านไหมพี่
เคยคุยแล้วเขาบอกเขามันอยู่ที่ เขาต้องประชุมทางนิติเขาอะ
อืม
ต้องตัวคนต้องส่งเรื่องให้ผู้ใหญ่ดูว่าจะแก้ไขยังไงได้
ครับ อืม
แต่เขาบอกว่าเขาแก้ไขแล้วเขาเคยทำ
เขาแก้ไขแล้วหมดไปเป็นแสนใช่ไหมพี่ที่เล่าให้ฟัง
ครับเป็น ว่าประมาณ600,000
600,000แก้ไขแล้วแต่ว่าก็ยังไหลอยู่ก็ยังรั่วออกมาอยู่
ก็ยังไหลอยู่ครับ ครับ
พี่ได้ไปร้องหน่วยงานไหนบ้างแล้วบ้าง
ไม่ได้รอ
เห็นว่าไปศูนย์ดำรงธรรม
ก็ไปศูนย์ดำรงธรรมเขามาดูแล้วแล้วมันก็เงียบไปแล้ว
เงียบไปแล้ว
ครับ
เขียนคำร้องเขียนอะไรส่งมาให้หมดแล้วแต่ก็เรื่องก็ยังเงียบอยู่นานยังพี่ตรงนี้
หมดแล้ว เงียบ 2 ปีแล้ว
2 ปีแล้ว
ครับ
ยังไม่ได้มีความคืบหน้าหรือว่าลงมาแก้ไขอะไรให้เลย
ไม่มีครับ
อืม
ก็มีเทศบาลเนี่ยเขาจะมาดูหน่อย
อ่า
เขาจะค่อยบอกว่าให้ พอบอกแล้วมันก็พอนั่งเขาไปจี้ทีมก็หยุดทีแล้วก็ไหลเหมือนเดิม
อืมหมายความว่าทาง
บางทีก็หยุดบางทีก็ไม่หยุด
อ๋อครับ
ครับ
คืออยู่เนี้ย2 ปีแล้วพี่ใช่ไหม
3 ปีแล้วครับมันอะไร
3 ปีแล้วเหรอ2-3 ปีนะ
ครับ
แล้วมันกระทบกับนาข้าวบ้างไหมกระทบ
มันกระทบมาตลอดนะครับมันก็
ครับ มันเสียหายนะพี่นะ
ฮะ
ถึง
ปกติต้องได้เท่าไหร่
ปกติมันก็ต้องไล่ละเกียนนะครับถ้าทำดีๆนะ
อืมครับ แล้วมันเสียหายไปเกือบครึ่งเลยเนาะ
ครับ
ครับพี่มีอะไรอยากจะฝากไปถึงเจ้าหน้าที่หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงนี้ไหม
ก็อยากจะฝากให้มาช่วยดูให้หน่อยครับว่า มันไหลทั้งปีงั้นจะให้ทำยังไงได้แก้ไข